ICONSIAM ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ถูกตัดสินรางวัลครับที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศส ด้วยการไปคว้า MAPIC Awards ระดับความใหญ่ของรางวัลนะครับ เทียบเท่าออสการ์ของวงการอสังหาริมทรัพย์เลย ICONSIAM ไปติด top 3 ของโลกนะครับ ถูกยกย่องให้เป็น The Most Influential Property 2025 เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่มีอิทธิพลสูงสุดต่อหลากหลายด้านนะครับ ต่อเมือง ต่อเศรษฐกิจ ต่อไลฟ์สไตล์ ต่อวัฒนธรรม และยังไปมีอิทธิพลต่อทิศทางการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อื่น ๆ ในโลกนี้อีกนะครับ สมกับที่ ICONSIAM ไม่เคยใช้คำว่าเขาเป็นศูนย์การค้า แต่เขาเป็นแลนด์มาร์คที่มาเปลี่ยนเกมเรื่องนี้จริง ๆ ครับ ICONSIAM เนี่ยมีคอนเซปต์ตอนนี้จะสร้างอยู่ 3 เสาหลักด้วยกันครับหนึ่งก็คือเป็นจุดมุ่งหมายจากผู้คนทั่วโลก อันนี้เขาเรียกว่า global destination นำเสนอผ่าน 7 สิ่งมหัศจรรย์นะครับเขาไปผสานความดีที่สุดของไทยกับโลกไว้ด้วยกัน ส่วน2นะครับก็คือการเปลี่ยนวงการค้าปลีกด้วยนวัตกรรม แล้วก็ไปสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ตื่นตาตื่นใจให้กับผู้คนที่มาเยือนทั้งโลก 3ครับเป็นแพลตฟอร์มแห่งโอกาส อันนี้สร้างประโยชน์ให้ชุมชนแล้วก็สังคม วันแรกนะครับ ย้อนไปเดือนพฤศจิกายนปี 2018 มีคำถามมากมายนะครับ โครงการใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ ICONSIAM จะทำยังไง จะประสบความสำเร็จในระยะยาวได้ไหม วันนี้ 7 ปีผ่านไปครับ ICONSIAM ได้พิสูจน์ตนแล้วว่าผลงานเป็นที่ประจักษ์จริงๆ ลองนึกภาพนะครับ การจ้างงาน อันนี้ชุมชนย่านฝั่งธนนะครับ มีรายได้ประจำกันเป็นพันชีวิต หรือเรียกว่าพันครอบครัวก็ได้ ในขณะเดียวกันมูลค่าทำเล ใครอยู่ที่นั่นทราบดี มูลค่าที่ดินสูงขึ้น มีการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยนะครับจากการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่นะครับและสิ่งนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า ICONSIAM เนี่ยคว้ารางวัลกันมาตลอดระยะเวลาเนี่ยรวมแล้ว 54 รางวัลจากทั่วทุกมุมโลกนะครับในมุมมองนี้น่าจะเป็นคำตอบชัดเจนแล้วนะครับว่าคนไทยเราทำได้แล้วก็ถูกยอมรับได้ดีในระดับโลกจริงๆ พอเราพูดถึงพื้นที่ริมโค้งน้ำเจ้าพระยานะครับในช่วงปลายปี ICONSIAM เป็นแลนด์มาร์คของ Big Project ที่นำเสนอผลงานทางศิลปะและเทคโนโลยี วัฒนธรรมไทยผสมผสานกันอย่างลงตัวนะครับ อย่างงาน Amazing Thailand Countdown 2026 ที่จะเกิดขึ้น มีการนำเอาระบบ 4D Sky Showcase นะครับ อันนี้เป็นการใช้โดรน pyro ครั้งนี้นะครับ โดรนแปรอักษรด้วยแสงยังไม่พอจะยิงพลุออกมากลางอากาศด้วย เป็นการผสานความคิดที่ทำงานร่วมกันระหว่างทีมเทคนิคชาวไทย และเทคนิคชาวจีน ในส่วนของ line up บนเวที นอกจากศิลปินไทยจัดเต็มมาเป็นกองทัพแล้วนะครับ มาพร้อมศิลปินระดับโลกอย่างมาร์คต้วน เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในเชิง production นะครับและความบันเทิงที่ถูกพูดถึงในวงกว้าง ถึงตรงนี้ผมอยากชวนทุกคนคิดกันเล่น ๆ นะครับว่าด้วยศักยภาพในการดึงดูดคนทั่วโลกที่พิสูจน์มาผ่านรางวัลและการติด top 3 ของโลก การผลักดันเศรษฐกิจผ่านมาทั้งหมดที่ทำมาแล้ว 7 ปี การจัดงานเขาดาวครั้งแล้วครั้งเล่ารวมถึงครั้งใหม่นี้ จะสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างอาชีพ และก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก มาสู่ประเทศไทยได้ขนาดไหน พิมพ์เม้นต์มาคุยกันหรือจะแชร์ต่อเพื่อจะบอกเพื่อนของคุณให้รู้ว่า